เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนสามารถเก็บเงินได้ หนึ่งแสน บาทในเวลาแค่ หนึ่ง ปี การทำแบบนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าคุณมีแผนการที่ดี และในวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปี ด้วยการใช้แค่ สี่ บัญชีเท่านั้นครับ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอน ถ้าคุณพร้อมแล้วมาดูวิธีการกันเลย ทำไมต้องใช้ สี่ บัญชี การเก็บเงินในระยะยาวไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บเงินอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเงินที่ดี และการสร้างวินัยการออมอย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดของการใช้ สี่ บัญชีมาเป็นตัวช่วย จะช่วยให้การเก็บเงินมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น แบ่งแยกแต่ละบัญชีให้เหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อให้คุณสามารถเก็บเงินได้ หนึ่งแสน บาทอย่างเป็นระเบียบ บัญชีที่ หนึ่ง บัญชีใช้จ่ายประจำ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณ เป็นการจัดสรรเงินให้กับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิต เช่น ค่าครองชีพ ค่าที่พัก ค่าบ้าน ค่าอาหาร หรือค่าการเดินทาง เป็นต้น การบริหารบัญชีนี้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยคุณไม่ใช้จ่ายเกินตัว และยังคงสามารถเก็บเงินได้ตามแผน การตั้งงบประมาณรายเดือน ค่าใช้จ่ายจำเป็น การคำนวณค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นต้น ควรตั้งงบประมาณที่เหมาะสม โดยเฉพาะการวางแผนใช้เงินที่มีประสิทธิภาพ การจัดลำดับความสำคัญ การจัดลำดับค่าใช้จ่ายจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น หากคุณพบว่าค่ากาแฟที่คุณซื้อตลอดทุกวันสามารถลดลงได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้อาจช่วยลดค่าใช้จ่ายในหมวดนี้ได้ การใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติ ควรใช้บัตรเครดิตเฉพาะในกรณีที่จำเป็นจริง ๆ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินงบที่กำหนดไว้ในบัญชีนี้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่าย ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น โดยการตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละเดือน คุณจะไม่ใช้จ่ายเกินกว่าที่กำหนด ลดค่าใช้จ่ายที่ซ้ำซ้อน ตัวอย่างเช่น หากคุณมีกิจกรรมหรืองานอดิเรกบางอย่างที่สามารถทำได้ในราคาถูกกว่าเดิม หรือเปลี่ยนจากการทานอาหารนอกบ้านมาเป็นการทำอาหารเอง บัญชีที่ สอง บัญชี เงินเก็บออม บัญชีนี้ใช้สำหรับการเก็บออมในระยะยาว ซึ่งจะทำให้คุณมีเงินสำรองสำหรับอนาคต โดยที่เงินในบัญชีนี้จะไม่ถูกใช้จ่ายง่าย ๆ และจะได้รับผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่ฝากในบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีเงินฝากประจำ การตั้งเป้าหมายการออม ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณสามารถตั้งเป้าหมายการออมในระยะยาว เช่น เก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี โดยอาจแบ่งเป็นการออมเดือนละ แปดพัน บาท หรือมากกว่านั้นถ้ารายได้อนุญาต การตั้งเป้าหมายระยะสั้น เช่น การออมเงินสำหรับทริปการท่องเที่ยวในอนาคต หรือเงินสำรองฉุกเฉิน การฝากออมทรัพย์ในธนาคาร หากคุณฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีเงินฝากประจำ ควรเลือกประเภทบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยสูง และหมั่นตรวจสอบดอกเบี้ย เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด การเพิ่มการออม ออมเงินอัตโนมัติ การให้เงินในบัญชีถูกโอนจากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีออมทรัพย์โดยอัตโนมัติทุกเดือน จะช่วยให้คุณสามารถออมเงินได้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องคิดมาก การใช้เครื่องมือการออม ใช้เครื่องมือการวางแผนการเงินออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชันการเก็บเงิน ซึ่งจะช่วยให้คุณติดตามการออมได้อย่างมีระเบียบ
บัญชีที่ สาม บัญชีเงินลงทุน บัญชีนี้เป็นบัญชีที่ใช้สำหรับการลงทุน ซึ่งการลงทุนสามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เงินของคุณเติบโตได้รวดเร็วขึ้น ทั้งในรูปของหุ้น กองทุน รวมถึงสินทรัพย์อื่น ๆ การเลือกการลงทุนที่เหมาะสม การลงทุนในกองทุนรวม การลงทุนในกองทุนรวมเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น เพราะเป็นการกระจายความเสี่ยงและให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลการลงทุน การลงทุนในหุ้น หากคุณมีความรู้และเข้าใจการลงทุนในหุ้น คุณสามารถเลือกซื้อหุ้นที่คุณมั่นใจว่าให้ผลตอบแทนในระยะยาว การลงทุนในทรัพย์สิน เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือทองคำ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าขึ้นในระยะยาว วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุน ศึกษาตลาดการลงทุน คุณควรศึกษาข้อมูลการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อให้การตัดสินใจในการลงทุนเป็นไปอย่างมีความรู้ กระจายการลงทุน ไม่ควรลงทุนทั้งหมดในสินทรัพย์เดียว แต่ควรกระจายความเสี่ยงไปในหลายประเภทของการลงทุน เช่น การลงทุนในหุ้นและกองทุนรวม บัญชีที่ สี่ บัญชีเงินฉุกเฉิน บัญชีนี้เป็นบัญชีสำรองในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น เจ็บป่วย หรือมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินด่วน การตั้งยอดเงินฉุกเฉิน ตั้งยอดตามความจำเป็น โดยทั่วไปแล้วการตั้งยอดเงินฉุกเฉินควรมีอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายพื้นฐานในชีวิตประจำวัน เช่น หากค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณควรมีเงินฉุกเฉินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น บาท การใช้บัญชีที่ให้ผลตอบแทน หากบัญชีฉุกเฉินของคุณเป็นเงินที่ไม่ได้ใช้ในทันที คุณสามารถฝากในบัญชีที่ให้ดอกเบี้ย เพื่อเพิ่มมูลค่าของเงินในขณะเดียวกัน การจัดการบัญชีเงินฉุกเฉิน ไม่ใช้เงินจากบัญชีนี้ นอกจากกรณีที่เป็นเหตุฉุกเฉินจริง ๆ อย่าเอาเงินในบัญชีนี้มาใช้ในเรื่องอื่น ๆ รีวิวการเงินทุก หก เดือน ควรตรวจสอบยอดเงินฉุกเฉินทุก ๆ หก เดือน และปรับยอดเงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
สอง วิธีการแบ่งเงินในแต่ละบัญชี การแบ่งเงินในแต่ละบัญชีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดการเงินให้มีประสิทธิภาพ เพราะการแบ่งเงินออกเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณสามารถบริหารการเงินได้ดีขึ้น และทำให้การออมเงินกลายเป็นกิจวัตรประจำวันได้ โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักเกินไป
บทนี้จะขยายถึงวิธีการแบ่งเงินในแต่ละบัญชีอย่างละเอียด รวมถึงตัวอย่างและเคล็ดลับในการบริหารจัดการเงินในแต่ละหมวดหมู่ เพื่อให้คุณสามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่ง การแบ่งเงินในบัญชีใช้จ่ายประจำ บัญชีนี้จะใช้สำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าสาธารณูปโภค เช่น น้ำ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็น การจัดการบัญชีนี้ให้ดีจะช่วยให้คุณไม่ใช้เงินเกินความจำเป็น วิธีการแบ่งเงินในบัญชีนี้ ตั้งงบประมาณรายเดือน คุณต้องเริ่มต้นจากการตั้งงบประมาณสำหรับหมวดหมู่ต่างๆ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าบ้าน ค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แบ่งเงินสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หมวดหมู่นี้จะรวมถึงค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าบริการอินเทอร์เน็ต ค่าประกัน ค่ารถ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจตั้งงบประมาณค่าอาหารไว้ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน จัดสรรงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การตั้งงบประมาณในหมวดนี้จะช่วยให้คุณไม่ใช้จ่ายเกินไป ตัวอย่างการแบ่งเงินในบัญชีใช้จ่ายประจำ ค่าอาหาร ห้าพัน บาท ค่าเดินทาง สองพัน บาท ค่าสาธารณูปโภค สองพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง การแบ่งเงินในบัญชีเงินเก็บออม บัญชีนี้มีไว้สำหรับการเก็บออมเงินในระยะยาว เช่น การเก็บเงินสำหรับการศึกษาของลูก การเกษียณ หรือการซื้อบ้าน การออมเงินจะช่วยให้คุณมีเงินสำรองในอนาคต และทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคง วิธีการแบ่งเงินในบัญชีนี้ ตั้งเป้าหมายการออม คุณต้องตั้งเป้าหมายการออมในแต่ละปี และแบ่งการออมออกเป็นรายเดือน เช่น ตั้งเป้าหมายออมเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี โดยการออมทุกเดือนจะต้องเก็บเงิน แปดพัน บาท การออมอัตโนมัติ คุณสามารถตั้งการโอนเงินจากบัญชีหลัก ไปยังบัญชีออมทรัพย์โดยอัตโนมัติทุกเดือน เพื่อให้การออมเป็นกิจวัตรประจำวันและไม่ต้องใช้เวลาหรือคิดมาก การออมสำหรับเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว แบ่งเงินออกเป็น สอง หมวดหมู่คือ การออมระยะสั้น เช่น การเก็บเงินสำหรับการท่องเที่ยวหรือการซื้อของใหญ่ และการออมระยะยาว เช่น การเกษียณหรือการศึกษาของลูก ตัวอย่างการแบ่งเงินในบัญชีออม การออมเพื่อการเกษียณ ห้าพัน บาท การออมเพื่อการท่องเที่ยว สองพัน บาท การออมเพื่อการศึกษาของลูก หนึ่งพัน บาท สาม การแบ่งเงินในบัญชีเงินลงทุน บัญชีนี้ใช้สำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ การลงทุนจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตได้ในระยะยาว และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง วิธีการแบ่งเงินในบัญชีนี้ ตั้งเป้าหมายการลงทุน คุณต้องตั้งเป้าหมายในการลงทุนว่าอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ในระยะเวลาใด เช่น หากคุณตั้งเป้าในการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณสามารถแบ่งเงินลงทุนเป็นกองทุนหรือหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำและสูง
การกระจายการลงทุน อย่าลงทุนทั้งหมดในสินทรัพย์ประเภทเดียว เพราะอาจเสี่ยงเกินไป ควรกระจายการลงทุนในหลายประเภท เช่น หุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ เพื่อกระจายความเสี่ยง การลงทุนระยะยาว ควรวางแผนการลงทุนระยะยาว และให้เงินที่ลงทุนเติบโตตามระยะเวลา เช่น การลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตในระยะยาว หรือการลงทุนในกองทุนที่มีกลยุทธ์การลงทุนในระยะยาว ตัวอย่างการแบ่งเงินในบัญชีลงทุน ลงทุนในหุ้น สี่พัน บาท ลงทุนในกองทุนรวม สามพัน บาท ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สองพัน บาท สี่ การแบ่งเงินในบัญชีเงินฉุกเฉิน บัญชีนี้มีไว้สำหรับเก็บเงินสำรองในกรณีฉุกเฉิน เช่น การเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือการสูญเสียงาน การมีบัญชีฉุกเฉินจะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายในกรณีที่ไม่คาดคิด วิธีการแบ่งเงินในบัญชีนี้ ตั้งยอดเงินฉุกเฉิน แนะนำให้ตั้งยอดเงินฉุกเฉินไว้ที่ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายพื้นฐาน เช่น ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ควรตั้งยอดเงินฉุกเฉินไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ถึง เก้าหมื่น บาท ไม่ใช้เงินในบัญชีนี้ บัญชีนี้ควรใช้เฉพาะในกรณีฉุกเฉินจริงๆ เช่น การเจ็บป่วยหนัก หรือการเกิดอุบัติเหตุที่ต้องใช้เงินด่วน การทบทวนยอดเงินฉุกเฉิน ควรทบทวนยอดเงินในบัญชีฉุกเฉินทุกๆ หก เดือน หรือหลังจากเกิดเหตุการณ์สำคัญในชีวิต เช่น การเปลี่ยนแปลงในค่าใช้จ่ายประจำเดือน ตัวอย่างการแบ่งเงินในบัญชีฉุกเฉิน เงินสำรองฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท ห้า วิธีการติดตามและปรับแผนการแบ่งเงิน การติดตามผลการใช้จ่ายและการออมเป็นสิ่งที่สำคัญในการบริหารเงินให้มีประสิทธิภาพ ทุกๆ เดือน คุณควรตรวจสอบและติดตามว่าแต่ละบัญชีที่คุณตั้งไว้สามารถทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ และปรับแผนให้เหมาะสมกับสถานการณ์จริง วิธีการติดตาม ใช้แอปพลิเคชันในการติดตาม ใช้แอปพลิเคชันการเงินในการบันทึกการใช้จ่ายและการออม เช่น Mint Good Budget หรือ วาย เอ็น บี You Need a Budget เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมของการใช้จ่ายและการออม การปรับแผนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง หากคุณพบว่าในบางเดือนค่าใช้จ่ายในหมวดใดหมวดหนึ่งเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ ควรปรับแผนในเดือนถัดไป และลดค่าใช้จ่ายในหมวดอื่นๆ การแบ่งเงินออกเป็น สี่ บัญชีที่ชัดเจนและมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน จะช่วยให้คุณสามารถจัดการเงินได้อย่างมีระเบียบ และสามารถบรรลุเป้าหมายการเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สาม การวางแผนรายเดือนและติดตามผล การวางแผนรายเดือนและการติดตามผล เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้การออมเงินและการใช้จ่ายของคุณ เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพ หากไม่มีการติดตามและปรับแผนอย่างต่อเนื่อง คุณอาจพบว่าเงินที่เก็บได้ไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือคุณอาจจะใช้เงินเกินกว่าที่วางแผนไว้ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำให้การติดตามผลเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการการเงินในแต่ละเดือน หนึ่ง การวางแผนรายเดือน การจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนการเงินในแต่ละเดือน ช่วยให้คุณสามารถควบคุมการใช้จ่าย และมั่นใจว่าเงินที่เก็บจะเป็นไปตามเป้าหมาย การจัดทำงบประมาณรายเดือนสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการแยกค่าใช้จ่ายเป็นหมวดหมู่ และตั้งงบประมาณที่เหมาะสมกับรายได้ของคุณ ขั้นตอนการวางแผนรายเดือน การบันทึกรายได้ทั้งหมดที่คุณได้รับในเดือนนั้นๆ เช่น เงินเดือน รายได้จากงานเสริม หรือรายได้จากการลงทุน ตัวอย่าง รายได้รวมในเดือนนี้คือ สามหมื่น บาท การแบ่งแยกค่าใช้จ่ายออกเป็นหมวดหมู่ แบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็นหมวดหมู่ที่เหมาะสม เช่น ค่าใช้จ่ายประจำวัน ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น บันเทิง ช้อปปิ้ง ตัวอย่างค่าใช้จ่ายแบ่งเป็น ค่าอาหาร ห้าพัน บาท ค่าบ้านหรือเช่าบ้าน แปดพัน บาท ค่าบริการสาธารณูปโภค สองพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น บันเทิง ช้อปปิ้ง สามพัน บาท การตั้งเป้าหมายการออม ในทุกเดือน ควรตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น การออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือกำหนดยอดเงินที่ต้องการออมในแต่ละเดือน ตัวอย่าง ออม สามพัน บาทในเดือนนี้ การคำนวณงบประมาณสุทธิ หลังจากที่คุณกำหนดค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว คุณจะสามารถคำนวณว่าเหลือเงินเท่าไหร่ ที่จะสามารถเก็บเป็นเงินออมหรือใช้ในการลงทุน ตัวอย่างรายได้ สามหมื่น บาท ลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เท่ากับเงินที่เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จากจำนวนนี้คุณสามารถเลือกแบ่งไปใช้ในการออม ลงทุนหรือเก็บไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน การวางแผนงบประมาณรายเดือน การทำงบประมาณไม่เพียงแค่การตั้งตัวเลข แต่ต้องเป็นการติดตามการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คุณสามารถเห็นภาพรวมของการใช้จ่าย และปรับการใช้งานให้เหมาะสมกับงบประมาณที่ตั้งไว้ สอง การติดตามผลการใช้จ่ายและการออม การติดตามผลการใช้จ่ายเป็นกระบวนการที่สำคัญ ในการรักษาความสอดคล้องกับแผนการเงินที่ตั้งไว้ และการตรวจสอบว่าเงินที่คุณเก็บออมอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง การไม่ติดตามผลสามารถทำให้คุณพลาดเป้าหมายการออม และอาจทำให้การใช้จ่ายเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ ขั้นตอนการติดตามผล การตรวจสอบการใช้จ่ายทุกสัปดาห์ ควรตรวจสอบการใช้จ่ายในแต่ละสัปดาห์ เพื่อดูว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ และยังอยู่ในงบที่ตั้งไว้หรือไม่ ตัวอย่าง สัปดาห์แรกใช้จ่ายไป สองพัน บาท จากค่าอาหารและการเดินทาง ควรตรวจสอบว่าเหลือเงินใช้ได้เท่าไหร่ในสัปดาห์ถัดไป
การบันทึกการใช้จ่าย ใช้แอปพลิเคชันการเงิน หรือบันทึกลงในสมุด เพื่อบันทึกการใช้จ่ายในแต่ละวัน เพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบได้ง่าย เมื่อสิ้นเดือนว่าใช้จ่ายเกินงบประมาณหรือไม่ แอปพลิเคชันที่แนะนำคือ Mint Good Budget Spendy หรือ True Money ซึ่งจะช่วยให้คุณบันทึกและติดตามการใช้จ่ายได้ง่าย การปรับแผนเมื่อเกิดปัญหา หากคุณพบว่าในบางเดือนคุณใช้จ่ายเกินงบที่ตั้งไว้ ควรหาทางปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายในเดือนถัดไป เช่น การลดค่าใช้จ่ายในหมวดที่ไม่จำเป็น หรือเพิ่มการออมให้มากขึ้น ตัวอย่างหากเดือนนี้ใช้จ่ายเกินไปในหมวดค่าอาหาร เจ็ดพัน บาท แทนที่จะเป็น ห้าพัน บาท คุณสามารถปรับการใช้จ่ายในเดือนถัดไป โดยการลดการทานอาหารนอกบ้านจาก สองพัน บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท การประเมินผลการออมทุกสิ้นเดือน ควรประเมินว่าคุณออมได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ เช่น หากคุณตั้งเป้าหมายออม สามพัน บาทต่อเดือน คุณต้องตรวจสอบว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่ ตัวอย่าง หากเดือนนี้คุณออมได้เพียง สองพันห้าร้อย บาท ควรตั้งเป้าหมายให้เข้มข้นขึ้นในเดือนถัดไป เพื่อให้ทันกับเป้าหมายรวม สาม การปรับแผนการใช้จ่ายและการออมเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่น การเพิ่มรายได้หรือการลดค่าใช้จ่าย ทำให้แผนการเงินที่คุณตั้งไว้ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ใหม่ เพื่อให้การใช้จ่ายและการออมยังคงไปในทิศทางที่ถูกต้อง การปรับแผนเมื่อมีรายได้เพิ่ม การเพิ่มเงินออม หากคุณมีรายได้พิเศษ เช่น โบนัส หรือรายได้จากงานเสริม คุณสามารถเพิ่มการออมให้มากขึ้นในเดือนนั้น ตัวอย่าง หากคุณได้รับโบนัส หนึ่งหมื่น บาทในเดือนนี้ คุณสามารถเพิ่มการออมให้เป็น ห้าพัน บาท หรือเพิ่มเงินลงทุนในกองทุน เพื่อทำให้การเงินเติบโตเร็วขึ้น การปรับการใช้จ่าย การมีรายได้เพิ่มขึ้นอาจทำให้คุณอยากใช้จ่ายมากขึ้น เช่น การซื้อของฟุ่มเฟือยหรือการท่องเที่ยว ควรมีการตั้งงบประมาณที่เหมาะสม และไม่ใช้จ่ายเกินกว่าที่จำเป็น ตัวอย่าง หากคุณได้รับรายได้เพิ่มจากการทำงานเสริม ห้าพัน บาท คุณอาจใช้จ่ายเพียง สองพัน บาท ในสิ่งที่ไม่จำเป็น และเพิ่มเงินออมอีก สามพัน บาท การปรับแผนการใช้จ่ายเมื่อมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น การลดค่าใช้จ่ายในหมวดอื่น หากคุณพบว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เช่น ค่าบ้าน ค่าไฟฟ้า ค่าการเดินทาง หรือค่าสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้น คุณสามารถปรับลดค่าใช้จ่ายในหมวดอื่นๆ เช่น การทานอาหารนอกบ้าน หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น ตัวอย่าง หากค่าใช้จ่ายบ้านเพิ่มขึ้นจาก แปดพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่น บาท คุณสามารถลดการใช้จ่ายในหมวดอื่นๆ เช่น ลดการไปทานข้าวนอกบ้านจาก สองพัน บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท สี่ การใช้เครื่องมือในการวางแผนการเงิน การใช้เครื่องมือและแอปพลิเคชันในการวางแผนและติดตามผลการใช้จ่ายจะช่วยให้การจัดการการเงินของคุณง่ายขึ้น เครื่องมือเหล่านี้สามารถช่วยบันทึกการใช้จ่าย วิเคราะห์งบประมาณ และให้ข้อแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการปรับแผนการเงิน แอปพลิเคชันและเครื่องมือแนะนำ True Money ใช้ในการตรวจสอบการใช้จ่าย และจัดสรรเงินในแต่ละหมวดหมู่ได้ง่าย Mint แอปพลิเคชันฟรีที่ช่วยในการติดตามการใช้จ่ายและตั้งงบประมาณ เอ็น วาย เอ็น บี You Need a Budget แอปที่ช่วยให้คุณจัดการงบประมาณรายเดือน และตั้งเป้าหมายการออม
สาม การวางแผนรายเดือนและติดตามผล การเก็บเงินไม่ได้จบแค่การตั้งเป้าหมายและแยกบัญชีออกจากกัน แต่สิ่งสำคัญคือการติดตามผลทุกเดือน คุณควรกำหนดแผนการเก็บเงินทุกเดือน และตรวจสอบการใช้จ่ายอย่างละเอียด เช่น คุณจะต้องจัดทำงบประมาณแต่ละเดือน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ใช้เงินเกินกำหนด สี่ การปรับแผนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ในบางครั้งอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้การวางแผนเก็บเงินของคุณต้องปรับเปลี่ยน อาจเป็นเพราะค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือการเปลี่ยนแปลงในรายได้ คุณต้องคอยตรวจสอบและปรับแผนให้เหมาะสม เช่น ลดการใช้จ่ายในบางหมวดหมู่ เพื่อให้สามารถเก็บเงินได้ตามแผน ห้า เทคนิคในการลดค่าใช้จ่าย การเก็บเงินไม่จำเป็นต้องทำให้ชีวิตคุณลำบาก คุณสามารถใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อควบคุมการใช้จ่าย เช่น การช้อปปิ้งอย่างมีสติ การเลือกซื้อสินค้าที่มีโปรโมชั่นหรือส่วนลด และการทำอาหารเองแทนการทานข้างนอก หก วิธีการเก็บเงินให้ได้ตามเป้า การตั้งเป้าหมายและวิธีการเก็บเงิน ไม่ใช่แค่การแบ่งเงินออกเป็น สี่ บัญชีแล้วเสร็จ แต่ยังต้องมีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ บทนี้จะพูดถึงวิธีการทำให้การเก็บเงินกลายเป็นนิสัยที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ เช่น คุณจะเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี โดยจะเก็บเงิน แปดพัน บาทต่อเดือน หรือหากมีรายได้ไม่แน่นอน คุณสามารถเริ่มจากการเก็บเงินขั้นต่ำที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วเพิ่มขึ้นเมื่อมีรายได้มากขึ้น สอง ใช้เทคนิคการแบ่งแยกในการเก็บเงิน การแบ่งแยกเงินแต่ละประเภท เช่น เงินเก็บ เงินใช้ เงินลงทุน และเงินฉุกเฉิน จะทำให้คุณไม่ลืมที่จะเก็บเงินตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คุณสามารถใช้แอปพลิเคชันสำหรับการติดตามการใช้จ่าย หรือใช้บัตรเครดิตเพื่อให้การจัดการง่ายขึ้น
สาม การตรวจสอบยอดเงินทุกเดือน ในช่วงเริ่มต้นเดือน คุณจะต้องติดตามยอดเงินที่เก็บได้จากแต่ละบัญชี และปรับเปลี่ยนตามที่ต้องการ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินในแต่ละบัญชีจะเพียงพอตามแผนที่ตั้งไว้ เช่น หากพบว่าเดือนนี้ไม่สามารถเก็บเงินได้ตามเป้า คุณอาจต้องลดการใช้จ่ายหรือหาทางเพิ่มรายได้ เจ็ด การบริหารรายจ่ายแบบมีสติ เพื่อให้การเก็บเงินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คุณต้องมีการบริหารจัดการรายจ่ายอย่างมีสติ และไม่ให้การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมาหักล้างการออมของคุณ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การทำงบประมาณ คุณควรกำหนดงบประมาณการใช้จ่ายประจำเดือน และพยายามอยู่ภายใต้งบประมาณนั้นอย่างเคร่งครัด โดยการตั้งเป้าใช้จ่ายในแต่ละหมวดหมู่ เช่น ค่าอาหาร ค่ารถ ค่าเช่าบ้าน และค่าใช้จ่ายส่วนตัว หากมีการใช้จ่ายเกินงบในหมวดใด ควรหาทางปรับการใช้จ่ายให้ลดลงในหมวดอื่น สอง การตรวจสอบและปรับปรุง ในตอนสิ้นเดือน คุณควรตรวจสอบการใช้จ่ายในแต่ละหมวดหมู่ และเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ตั้งไว้ หากพบว่ามีการใช้จ่ายเกิน คุณควรหาวิธีปรับลดในเดือนถัดไป เช่น การลดการใช้จ่ายในการเดินทาง การซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือการลดการทานอาหารนอกบ้าน สาม การใช้บัตรเครดิตอย่างระมัดระวัง แม้ว่าบัตรเครดิตจะสะดวกในการชำระเงิน แต่ก็อาจทำให้คุณใช้เงินเกินความจำเป็น ดังนั้น คุณควรใช้บัตรเครดิตเฉพาะเมื่อจำเป็นจริงๆ และต้องชำระยอดเต็มในเดือนนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม แปด การสร้างรายได้เสริม นอกจากการบริหารการใช้จ่ายอย่างมีสติแล้ว การสร้างรายได้เสริมก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะช่วยให้คุณสามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายเร็วขึ้น มีหลายวิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที หนึ่ง การทำงานออนไลน์ ในยุคนี้การทำงานออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยาก สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยทักษะที่คุณมี เช่น การเขียนบทความ การออกแบบกราฟิก การทำการตลาดออนไลน์ หรือการขายสินค้าออนไลน์ สอง การขายสินค้า หากคุณมีทักษะในการทำของเอง เช่น การทำขนม เสื้อผ้า หรือของตกแต่งบ้าน การขายสินค้าของคุณเองก็สามารถเป็นแหล่งรายได้เสริมได้ และสามารถช่วยให้คุณเก็บเงินได้เร็วขึ้น สาม การลงทุนในหุ้น การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนต่างๆ ก็เป็นอีกทางเลือกที่ช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้ในระยะยาว โดยคุณสามารถเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนไม่มาก และค่อยๆ ขยายการลงทุน เมื่อคุณเริ่มเข้าใจวิธีการลงทุน เก้า การทำให้การเก็บเงินกลายเป็นนิสัย การเก็บเงินจะไม่เป็นภาระ ถ้าคุณสามารถทำให้มันกลายเป็นนิสัยที่คุณทำทุกวัน เช่นเดียวกับการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารเช้า การเก็บเงินก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้การเก็บเงินเป็นเรื่องที่ง่ายและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายสามารถช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจในการเก็บเงินมากขึ้น เช่น การตั้งเป้าหมายเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี หรือการตั้งเป้าหมายเก็บเงินในบัญชีเงินลงทุน เพื่อให้การลงทุนในอนาคตเติบโตขึ้น สอง สร้างรางวัลให้กับตัวเอง เมื่อคุณเก็บเงินได้ตามเป้าหมายในแต่ละเดือน ให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่คุณชื่นชอบ เช่น การออกไปทานอาหารอร่อยๆ หรือการซื้อของขวัญให้ตัวเอง การให้รางวัลสามารถช่วยสร้างความสุขและกระตุ้นให้คุณทำต่อไป สาม ทำให้การเก็บเงินเป็นเรื่องสนุก การเก็บเงินไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเครียดหรือยากเกินไป คุณสามารถทำให้มันเป็นเรื่องสนุกด้วยการตั้งเป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาว ทำให้การเก็บเงินเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่ทำได้ สิบ สรุปและแนวทางในอนาคต การเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี ด้วยวิธีการใช้ สี่ บัญชี ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณมีแผนการที่ดี และทำตามขั้นตอนที่ได้แชร์ไปในบทความนี้ ถ้าคุณสามารถบริหารการใช้จ่ายได้ดี และมีการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ภายในเวลาสั้น การเริ่มต้นเก็บเงินอาจดูเหมือนยากในช่วงแรก แต่เมื่อคุณเริ่มทำไปแล้ว มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ซึ่งในที่สุดคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เกินคาดไว้ครับ อย่ารอช้า เริ่มเก็บวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและปลอดภัยครับ ข้อคิด การเก็บเงินไม่ใช่แค่เรื่องของการออมเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของการจัดการชีวิตให้ดีขึ้นในระยะยาว ทุกคนสามารถทำได้ ถ้าคุณเริ่มตั้งใจและลงมือทำ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้คุณทำตามเป้าหมายการเงินได้เร็วขึ้น